แม่คะอย่าห่วงเลยทุกอย่างต้องดีขึ้นแน่นอนโอเคจ้ะ
สวัสดีครับเชิญครับมาเลย
สวัสดีค่ะ เออ อาบา ดูสารีหน่อยสิเดี๋ยวแม่ไปชงนมก่อนนะ ได้ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ดูสารีนี่มันคือสารีพิเศษ มีปักทองด้วยนะครับ เหมาะมากแน่ๆเลยครับ
แล้วมีสีอื่นบ้างไหมคะ
มีครับ
อันนี้สวยดีค่ะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้หมื่นสองพันนะครับ
หมื่นสองพันเลยเหรอ
ใช่ครับ
มันแพงไปหรือเปล่าคะเนี่ย
สำหรับคุณเนี่ยไม่แพงหรอกครับ คุณเป็นคนรวย
อืม
ผมไปบ้านเจ้าสาวมา ผมขายให้พวกเขา
อืม
และพี่เลี้ยงคนนั้นน่ะซื้อราคาต้องหมื่นห้า
หมื่นห้าเหรอคะ
ใช่แล้วครับหมื่นห้า
พี่เลี้ยงเหรอ คนที่ปิดหน้าน่ะเหรอ
ร้องไห้อยู่เหรอ รูป รูปมันทำให้นึกถึงอดีต มันทำให้ฉัน ต้องเสียใจ สองปีแล้วใช่ไหมที่ผ่านมานะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันแย่มาก แต่ว่าในอนาคตนะ เธอจะได้ตามต้องการ หนทางมันไม่ไกลหรอก เธอต้องอดทนอีกหน่อยนะ ปริยังกาจะแต่งงานอยู่แล้ว เธอจะได้ตามไปอยู่ในสเวนบาเวน นี่ฟังนะเราได้การ์ดมาจากที่นั่นแล้ว ฉันไปก่อนล่ะ อยากมีความสุขกันนักใช่ไหม เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน นี่พี่รากาบฉันกลัวมากเลยไม่เข้าใจว่าเธอหายไปไหน
ฉันรู้ว่ากนิกาอยู่ไหน
โอ้โห โอ้ ผีนี่ ผีนี่ใครกันเนี่ย
ฉันเป็นวิญญาณร้าย
โอ้โอ้
ฉันจะกินทุกคน
เออ เออ
เจ้าคนกลัวที่เห็นเรา แสดงว่าเราแต่งหน้าเก่งมากเลยวันนี้เเราจะต้องได้รับรางวัลแม่มดที่ดีที่สุดแน่เลย
โอ้โอ้อืม เฮ้ย นี่ รู้ไหมวันนี้ผมกลับมาผมเห็นอะไรด้วย ผมเห็นสารีลดราคา พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยรู้ไหมว่าพวกเขาน่ะ ลดราคากันเยอะมากแค่ไหน
จริงเหรอ
สารีสองตัว แถมไปเลยอีกสองตัวเลยนะได้ฟรีๆเลย
โอ้ ใจสลาย
โอ้
เออเรื่องจริงเหรอเออ
โอ้โห
เซลล์ที่ไหนอะบอกฉันมาสิเออบอกมา
อ้าวพี่ฉีเต้า นี่